ลักกี้หิวข้าวเหรอ
เดี๋ยวเรามาล้างผัก
มันบ่กินว่ะอันนี้ดึกกินเลยนี่มันบ่แซ่บ
ไอ้แป้นที่ไปเก็บกันเลยเนาะค่ะเนาะ
มันบ่มัก ลักกี้มันบ่มัก
เราก็จะมาทำความสะอาด ผักแพลนผักแพลนว่าสิบ่เอาหัวมันมาน้องสาวว่าเอาลองมาเบิ่งว่าซั่น แล้วสิเอามาดองซะได้จ้า โอ้ยมันไปค่อยไปก้นเอาไหมล่ะให้ยายดองเฮ็ดอันนี้ก่อนมื้อเดียวนี้ นี่ในที่สุดเราก็
คนละเรื่องเลย
ล้างเสร็จแล้วมันก็จะเป็นผักแป้นจังซี่ล่ะค่ะ
หั่นเองก็ได้
ออกคลิปไง วันนี้เราก็จะมาทำขนมกุ้ยช่ายกันนะคะ ที่เราไปเก็บกันมานั่นแหละค่ะ นี่เราจะมาหั่นอันผักแป้นเลยเด้อค่ะ มาเฮ็ดขนมผักแป้น
เอาโทรศัพท์ไปนำเอาไปแปลเอกสารว่ามันเป็นแป้งมันหรือแป้งหยัง มันก็จะมีบอกอยู่
ใส่เกลือสักหน่อยนึงเอาเกลือไหมพี่นิดนึง เกลือลงไป อะไรนี่ จะไม่ได้ล่างกันนะ <laughs> ออกติ คั่นออกให้มันเป็นน้ำทั้งสี่ออกด้วยค่ะ ความขิวความหยังมันสิได้เบิดไป ต่อไปก็สิใส่น้ำร้อน ต่อไปก็สิใส่น้ำร้อนบ่
ค่ะใส่น้ำร้อนลงไปค่ะเจ๊ใส่ลงไปคั่นบัดนี้บีบ
อันนี้มือล้างแล้วเด้อค่ะเฮ็ดกินเองบ่จำเป็นต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะเฮ็ดกินอยู่กับบ้าน จะได้สัมผัสเข้าไปในเนื้อแป้งเลยเนาะค่ะเนาะ ต้องเฮ็ดเร็วๆจักหน่อยค่ะ ขอน้ำนี่เนี่ยค่ะ
ใส่เข้าไปมันบ่ค่ะใส่ ผักแป้นใส่ผักแป้นลงไป แล้วเราก็จะไปทำเป็นอะไรคะเจ๊
แล้วก็จะไปทอดค่ะ
เอาเป็นหนึ่งก่อนแล้วค่อยทอดให้มันกรอบๆอันนี้เฮ็ดกินเองมีหยังก็ใส่เข้าไปโลดค่ะอยู่ต่างประเทศมันหายาก แป้งนะ
ง่าย มันบ่ได้ เพียงว่ามันหายากล่ะบักธรรมนัสถือแป้ง บักธรรมนัสถือแป้งมันมาแต่เมืองไทยน่ะแป้งมันเนี่ย
<laughs>
ลางเที่ยน่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็น เราก็ทำการนึ่งก่อนค่ะ กุ้ยช่าย
เดี๋ยวมาดูตอนสุกแล้วก็ตอนทอดเลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูตอน อันนี้ก็กำลังใกล้จะสุกแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะมาตัดเป็นชิ้นแล้วก็ไปทอดนะคะ คอยดูติดตามอีก part หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเราก็ ทำการหลังจากนึ่งแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดเสร็จแล้วเราก็มาทอดค่ะ เพราะว่ามันเป็นกุ้ยช่าย ทอดกรอบค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะ ลองหัดทำอะไรบ้าง
เจอกันตอนกิน
ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตามนั้นนะคะ ก็จะได้อันนี้ค่ะ กุ้ยช่ายทอดกรอบ